สวัสดีครับ วันนี้เฮียจะมาแนะนำอาชีพเสริมนะครับ โดยใช้ ตัวของ ผลิตภัณฑ์จาก AFM นะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย AFM นะครับโบโลน่า นะครับ ผลิตภัณฑ์พวกอาหารแปรรูป นะครับ เดี๋ยวไปไปดูกันว่า เราจะสามารถสร้างอาชีพเสริมจาก AFM ได้อะไรบ้างนะครับ โบโลน่าไก่จาก AFM นะครับ ขั้นแรกนะครับนำไปต้มน้ำกับน้ำเดือดนะครับ สัก สองถึงสาม นาที แล้วก็มาจี่กระทะให้โบโลน่าแห้งนะครับ เพื่อเราไปทำแซนด์วิชมันจะได้ไม่แฉะ นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะใช้ขนมปัง สี่แผ่นนะครับทำ แซนด์วิชมินิโบราณนะครับ น้ำสลัดสีเหลืองนะครับ แล้วก็วางโบโลน่าไก่ของ AFM ลงไป นะครับ หาซื้อได้จากแม็คโคร เสร็จแล้วเราก็ทำการตัดเป็นกากบาทครับ ถ้าเราไม่มีบล็อกก็ใช้ การตัดด้วย มีดธรรมดาก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำแบะมันออกมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเรารอใส่หมูหยองหรือไก่หยองก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา นะครับ นำมาใส่กล่องนะ อันนี้จะมีการทาน้ำสลัดโบราณนะครับ เพื่อ ใส่ไก่หยองหรือหมูหยองเนี่ยมันจะได้ติดครับ แน่นอนนะครับ เรามาขายกล่องละสิบบาท วางคู่กับร้านกาแฟนั้นเป็นที่ลงตัวมากๆ หาซื้อได้ที่แม็คโครและโลตัส สวัสดีครับ